พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปปและเจ้าหน้าที่ปปทซ้อนแผนบุกเข้าจับกุมตัวนายปัญญานาคแดงอายุสามสิบเอ็ดปีนายช่างโยธาปฏิบัติงานสำนักงานเขตพระโขนงตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยจับกุมตัวได้ภายในห้องทำงานสำนักงานเขตพระโขนงพร้อมตรวจยึดเงินสดของกลางจำนวน สองแสน บาทคดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีผู้เสียหายรายหนึ่งเป็นผู้รับเหมาเขียนแบบก่อสร้างห้างคอมมูนิตี้มอลล์แห่งหนึ่งในเขตพื้นที่เขตพระโขนงบอกว่าถูกนายปัญญาผู้ต้องหารายนี้ซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายช่างโยธาเรียกเก็บเงินค่าออกแบบใบอนุญาตการก่อสร้างอาคารโครงการดังกล่าวจำนวน สี่แสนสองหมื่น บาทด้วยความกลัวถ้าหากไม่ยอมจ่ายเงินตามข้อเรียกร้องก็อาจจะถูกกลั่นแกล้งจนกระทบต่อการดำเนินการโครงสร้างจึงต้องยอมจ่ายเงินจำนวน สองแสนสองหมื่น บาทจากนั้นไม่นานนายปัญญาก็ได้ติดต่อมายังผู้เสียหายอีกครั้งเพื่อทวงถามเงินส่วนที่เหลืออีก สองแสน บาทเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำความผิดแน่ชัดทางพนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่งบกปปปจึงเร่งสอบสวนพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับ พร้อมวางแผนให้ผู้เสียหายนำเงินส่วนที่เหลือไปส่งมอบก่อนจะกระจายกำลังเฝ้าสังเกตการกระทั่งเมื่อเห็นว่ามีผู้ต้องหามารับมอบจากผู้เสียหายแล้วจึงตัดสินใจนำกำลังบุกเข้าจับกุมพร้อมกับเงินสดของกลางดังกล่าวอย่างไรก็ตามคดีดังกล่าวขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลการค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่ห้องทำงาน ก่อนเตรียมจะคุมตัวมาสอบปากคำที่บกปปปโดยจะมีการจัดแถลงข่าวภาพรวมอีกครั้งในช่วงบ่ายวันนี้